สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับอยู่ที่องครักษ์นครนายกนะครับคลองยี่สิบสองนะครับตอนนี้รุ่งอยู่กลางสะพานนะครับสะพานโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์นะครับแม่น้ำนครนายกนะครับด้านหลังนี้ นี่ครับด้านหลังนี้เป็นแม่น้ำนครนายกนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเดี๋ยวรุ่งครับ จะพาไปดูที่ดินแบ่งแปลงขายนะครับแปลงละหนึ่งไร่นะครับราคาสวยราคาถูกราคาจับต้องได้นะครับและก็ไม่ต้องใช้เงินก้อนก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินแปลงละหนึ่งไร่คลองยี่สิบสององครักษ์นครนายกนะครับใกล้ๆแม่น้ำนครนายกอย่างนี้เลยนะครับห่างแม่น้ำนครนายกเพียงไม่เกินสามร้อยเมตรนะครับรุ่งครับเปิดขายในราคาและเงื่อนไขพิเศษเงื่อนไขพิเศษจริงๆพิเศษมากๆวางดาวกับทางเราเพียง ห้าหมื่น ท่านก็มีสิทธิ์เข้าใช้ที่ดินแปลงละหนึ่งไร่ถึงสองไร่นะครับคลองยี่สิบสององครักษ์นครนายกเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับใกล้ๆแม่น้ำนครนายกแบบนี้นะครับดินดำน้ำดีอุดมสมบูรณ์นะครับเชิญครับ วันนี้รุ่งครับขออนุญาตรีวิว บนรถนะครับเดี๋ยว รุ่งครับจะพาขับรถเข้าไปดูแปลง สวยแบ่งแปลงไว้แล้วโฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนนะครับ แปลงละหนึ่งไร่ถึงสองไร่นะครับขายเริ่มต้นราคาตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าต่อไร่ หกแสนบาทเท่านั้นเองนะครับแบ่งแปลงไว้เรียบร้อยนะครับโฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนนะครับเนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยครับมาจาก เส้นนยสามพัน สามพันหนึ่งนะครับห่างนยสามพันหนึ่งเนี่ยหรือว่าถนนองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวเนี่ยเพียงสี่กิโลนะครับสี่ สี่กิโลนิดๆครับสี่กิโลครึ่งนะครับ นี่ครับก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะเออประมาณสามกิโลครึ่งเนาะประมาณสามกิโลกว่าๆเกือบๆสี่กิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แปลงเราแบ่งขายนะครับแบ่งขายแปลงละหนึ่งไร่โฉนดครุฑแดงแจพร้อมโอนเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวขับรถเข้าไปในซอยนะครับในซอยนี้คือถนนในโครงการนะครับนี่เมื่อกี้รุ่งอยู่ บนถนนเลียบคลองยี่สิบสองนะครับนี่ครับ นี่ครับถนนลาดยางเลียบคลองยี่สิบสองน้ำไฟเจาะตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยน้ำไฟฟ้าเจาะตรงนี้แล้วนะครับเห็นสายไฟนะครับเดี๋ยวขับขับรถเข้าไปดูกันนี่ครับนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ถนน เอ บี นะครับโซน A นะครับ A เนี่ยฝั่งซ้ายนะครับ B ฝั่งขวาเนี่ยครับนี่ A เนี่ยจะหันหน้าทิศตะวันออกนะครับ B จะหันหันหน้าทิศตะวันตกนะครับเนี่ยครับ ปักธงไว้นะครับแสดงเขตเรียบร้อยนะครับเนี่ยแปลงละหนึ่งไร่ถึงสองไร่นะครับเริ่มต้นราคานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาหรือว่า หกแสน บาทต่อไร่นะครับแปลงแรกๆแปลงนี้นะครับไร่ละแปดแสนนะครับเริ่มต้นที่แปลงแรกๆเนี่ยจะสองแสน สองพัน บาทต่อตารางวานะครับแล้วก็ขับเข้าไปถนนเนี่ยแนวเขตถนนกว้างสิบเมตรเลยนะครับแต่เราก็จะมีคัน คันเขาเรียกรำรางนะครับขุดรำรางไว้นะครับเพื่อส่งน้ำไปทำไปใช้ในการเกษตรนะครับนี่ครับสวยงามมากครับนี่ครับธงถึงธงเนี่ยครับธงม่วงถึงธงม่วงนู้นนะครับหน้ากว้างสี่สิบเมตรนะครับลึกสี่สิบเมตรโดยประมาณต่อไร่นะครับแปลงละหนึ่งไร่เนี่ยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับโฉนดครุฑแดงแจกพร้อมโอนนะแล้วก็รุ่งครับเปิดขายในราคาและเงื่อนไขพิเศษอีกแล้วนะครับพิเศษยังไงเงื่อนไขพิเศษพิเศษตรงที่ว่าสามารถผ่อนกับทางเราได้ครับวางดาวเพียง ห้าหมื่น แล้วก็เข้าใช้เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้ได้ทันทีเลยนะครับนี่ครับ สวยงามมาก นะครับ นี่ครับเหมาะทำโคกหนองนาโมเดลเหมาะทำสวนเกษตรนะครับไร่นาสวนผสมนะครับไม่ไกลแหล่งน้ำนะครับห่าง แม่น้ำนครนายกเพียงไม่กี่ร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเนี่ยประมาณ หนึ่งกิโลเศษๆนะครับหรือว่า หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย เมตรเนี่ยถึงแปลงสุดท้ายแปลงที่สามสิบเก้าเนี่ยก็ประมาณ หนึ่พันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย เมตรนะครับหรือว่ากิโลครึ่งนะครับแล้วก็เลยไปก็จะเป็นแม่น้ำนครนายกเนี่ย สองสามร้อยเมตรก็ถึงแม่น้ำนครนายกนะครับฝั่งนี้ฝั่งที่เราเข้ามาเมื่อกี้ก็ติดเลียบคลองยี่สิบสองนะครับ น้ำไฟอุดมสมน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากครับนี่ครับ นี่ครับเราก็มาเรื่อยๆนะครับก็อยู่โซนกลางๆแล้วนะครับนี่ครับสวยงามครับ โคกหนองนาโมเดล ไร่นาสวนผสมสวนเกษตรต้องที่นี่ครับองครักษ์นครนายก คลองยี่สิบสองนะครับใน เอ ยี่สิบสี่นะครับแปลงนี้ เอ ยี่สิบสี่ ซ้ายขวานะครับซ้ายเป็น A ขวาเป็น B นะครับธงแดงถึงธงแดงสี่สิบคูณสี่สิบเมตรนะครับนี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับฝั่งนี้ฝั่งขวาเนี่ยฝั่ง B เนี่ยก็จะมีร่องน้ำนะครับร่องน้ำร่องน้ำจะอยู่ในโฉนดใน ในที่ดินของแต่ละแปลงนะครับแต่ละแปลงนะครับบางโซนบางซอยก็จะเป็นฝั่งด้านหลังบางซอยก็จะเป็นด้านหน้าแบบนี้นะครับสวยงามครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับคลองยี่สิบสององครักษ์นครนายกตำบลบางลูกเสือนะครับสนใจทักมาคุยมาเจรจานะครับเข้ากลุ่มรอนะครับช่วงนี้เราเร่งเคลียริ่งนะครับให้สวยงามเลยให้ทันเปิดขายวันที่สามนี้ครับพบกันครับทักรุ่งมาครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกเนี่ยครับเหลืองแดงเป็นพันธมิตรกันแล้วนะครับนี่ครับสวยงามมากจริงๆสวยงามสวยงามสวยงามนะครับ มีให้จับมีให้จองนะครับมีเงิน ห้าหมื่น นะครับ ก็ได้ที่ดินหนึ่งไร่ถึงสองไร่เลยนะครับมาทำสัญญาและผ่อนกับทางเราได้ห้าปีเต็มๆนะครับ สดผ่อนคุยกันได้นะครับพิจารณาทุกเงื่อนไขนะครับนี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ